ครับผมสวัสดีครับ ครับอยู่กับเรานะครับ ช่องพลายหนุ่มเสกครับผม วันนี้ก็นี่นะครับ ว่าจะไลฟ์ให้ดูนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะครับฝนกำลังจะตก ก็เลยถ่ายเป็นวิดีโอเนาะ ให้แม่ๆได้เห็นนะครับ นี่นะครับ กำลังยืนกินน้ำอยู่ วันนี้ก็ยังตกอยู่นะครับ ยังตกมันแรงอยู่นะครับ ยังตกอยู่ เพราะว่าทีนี้ถือว่าตกนานนะครับ ตกนานมากเลย4 เดือนแล้วนี่จะ4 เดือนแล้วนี่ ตอนนี้ขุดบ่อ อย่างอลังการเลยวันนี้ขุดเกาะนะครับ เราจะเอาดินมาถมทับตรงนี้ก่อน พอเสกทำเกาะโอ้โหสุดยอดมากนะครับ ตอนนี้ ฝนจะตกนะครับกินน้ำอยู่ เราถมแต่พ่อเสกเป็นผู้ขุด เกาะนะครับ แต่วันนี้กลิ่นแรงมากเลย วันนี้กลิ่นแรงมาก กลิ่นแรงนะครับกลิ่นแรง เอา โอ้ลมแรงนะครับทุกคนเอ้ย ลมแรงมากลมแรงมาก กินน้ำให้อิ่มก่อนเด้อ นี่นะครับก็ถือว่ากินเยอะเลยแหละครับกินเยอะมากกินน้ำเนี่ยกินเยอะเลยล่ะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ ได้ถามหาบอกว่าคุณตาคุณปู่ ไม่ได้เจอพ่อเสกเลย อยากเจออยากถ้าไม่ได้ไลค์ก็ให้ถ่ายคลิปนะครับวันนี้ก็ คือก็จะประมาณนี้นะครับทำคลิปถ่ายคลิปให้นะครับเพราะว่า ลมแรงนะครับแล้วก็ ท้องฟ้านี่โอ้โห มืดมาเลยครับเหมือนฝนจะตก ขอให้ตกขอให้ตกนะครับขอให้ตก แต่กินนี่ขนาด กินเยอะมากนะครับกินน้ำ กินน้ำเยอะ เมื่อเช้าปูก็มาแต่เช้า สงสัยจะพอแล้ว ถ้าอิ่มก็จะประมาณนี้เดี๋ยวจะไปปิดน้ำวันนี้ไม่ไปหลับแล้วครับ ทำความสะอาดก่อนครับทุกท่าน โอเค เสร็จแล้วครับ ครับ อัปเดตอาการนะครับ ของพ่อพลายหนุ่มเสกวันนี้ตกหนักกว่าทุกวันเลยนะครับ วันนี้ตกหนักมาก เปียกหมดเลยนะครับ ดูที่ขา แล้วก็พื้นที่ที่อยู่เปียกหมดเลย แสดงว่าวันนี้ออกหนักนะครับ แต่ตอนนี้ ฟ้ามืดครึ้มนะครับฝนจะตก แต่ไม่รู้จะตกหรือเปล่า มาอย่างแรงเลยไม่รู้จะตกหรือเปล่า ขอบคุณนะครับอ่ะยังไงก็อัปเดตให้ดูแล้วนะครับ อาการของพ่อพลายหนุ่มเสก วันนี้ก็ยังตกอยู่นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุก ๆกำลังใจ นะครับ ที่ส่งรักนำทาง นะครับ ส่งความรักส่งความเมตตา ส่งมอบให้ปู่แล้วก็ พ่อไม้จำเริญอาลาตุลูแล้วก็พ่อพลายหนุ่มเสกนะครับ แล้วก็ช้างในซุ้มทุกเชือกนะครับ ขอบคุณมากมาย ขอให้ทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ไปทางไหนก็มีแต่คนรัก คนชมคนนิยมชมชอบนะครับ ขอให้มีความสุขกายสบายใจนะครับปลอดทุกข์ปลอดโศกปลอดโรคปลอดภัยนะครับ จะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จเงินไหลนองทองไหลมานะครับ ยศถาบรรดาศักดิ์ก็ไหลมาจะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จสำเร็จพ่อเสกครับขอบคุณครับก่อนเลยลูกขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนครับก่อนครับก่อนเร็วๆเอาไว้ก่อนขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับ